สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้ก็พา ทุกท่านนะครับผมมาชม น้องช้างนะครับผมใน ลาน สนาม ที่บ้านทลาดนะครับผม ก็มีหลายเชือกเลยนะครับ ก็จะไล่ให้ฟังไปตั้งแต่เชือกแรกเลยนะครับผมเชือกนี้ก็ พังแม่เพียวนะครับพังแม่เพียว คุณยายเพียวนะครับ ตรงนี้เป็นหลักตอนกลางคืนนะครับผม นี่วันนี้มาพามาดูแต่เช้าเลยนะครับ หลักตอนกลางคืนแล้วเขาก็จะเอาน้องช้างมาผูกไว้ตรงลานตรงนี้นะครับ เพื่อได้ นอน สบายๆนะครับผม ว่าช้างเชือกนี้ก็ยังไม่มีบ้านนะครับพังแม่เพียวนะครับ ถัดไปนู่นนะครับ ถัดไป อันนี้พังดีวานะครับผมพังดีวา พังดีวานะครับ พังดีวาก็มีบ้านแล้วนะครับแต่ก็มาผูกด้านนอกคือวันไหนฝนไม่ตกนะครับก็จะมาผูกด้านนอกนะครับผม วันไหนที่ฝนไม่ตกนะครับ มีหลายเชือกเลยนะครับในบริเวณนี้เดี๋ยวผมพาไป ไปชมกันนะครับว่ามีเชือกใดบ้างนะครับ มีพังโมเฮนะครับ โมเฮกับน้องส้ม เอาไปใส่ ฮะ ฮะ โอ้ยผู้ลงสร้าง เอาไปเข้าร่มไปเข้าร่มนะครับได้เวลา ย้ายเข้าร่มแล้วครับน้องส้มนะครับ อาบน้ำ นี่พังโมเฮนะครับสาวน้อยร้อยลีลา พังโมเฮนะครับ บริเวณนี้ก็หลายเชือกเลยนะครับผม พามาชมกันหลายๆเชือกนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อนะครับว่ามีเชือกไหนบ้างนะครับ นี่พังโมเบลนะครับ พังโมเบล พังโมเบลเจ้าของบ้านที่ล้มนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังจะ ช่างกำลังเริ่มเริ่มทำงานนะครับ ช่างกำลังเริ่มทำงานนะครับนี่พังโมเบลนะครับผม อ้วนมีแต่ชื่ออ้วนๆเลยนะครับผม ดูหน้าตาครับผมแก้มนะครับดูแก้ม แก้มย้อยเลยนะครับผมอ้วนมากๆเลยนะครับ ไปอีกนะครับผม นี่ สาวใหญ่ช้างฮีโร่ของเราเองนะครับผม แม่พังบุญเพิ่มนะครับ ช้างฮีโร่ ที่ช่วย พังคำปั่นนะครับผม โอ้ดูใกล้ๆนี้ใหญ่ไหมครับทุกท่านนะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ ย้อนเสียงครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกมุมหนึ่ง นี่นะครับ มุมนี้ไม่ย้อนแสงนะครับ สวย ใหญ่นะครับ ไปดูอีกเชือกหนึ่งกันนะครับผม นี่น้องปูเป้นะครับผมปูเป้บ้านก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเวลากลางคืนก็จะเอามาผูกด้านนอกนะครับตอนกลางวันก็จะเอาเข้าโรงช้างนะครับ ปูเป้ สาวหุ่นนางแบบนะครับ สาวหุ่นนางแบบ คือสูง ยาว หุ่นเพียวนะครับผม สูงยาวหุ่นดีนะครับ สาวปูเป้ คู่อริของเจ๊หมื่นเรานะครับ คู่อริเจ๊หมื่น ก็น้องก็มีช่องพังปูเป้นะครับผม ก็ติดตามกันได้นะครับผม แต่ละเชือกบางเชือกที่ผมถ่ายไปอาจจะไม่มีช่อง YouTube นะครับผมปูเป้นี้มีช่องนะครับช่องพังปูเป้ แฟมิลี่นะครับผมหรือว่าพังปูเป้ก็ได้นะครับผม นี่นะครับสวยนะครับหุ่นยาว สวยหุ่นยาวนะครับผม นี่พังบุญเพิ่ม บุญเพิ่มนี้ไม่มีช่อง YouTube นะครับ บุญเพิ่มไม่มีช่อง YouTube ดูดูดูท่ายืน ดูท่ายืน ดูท่ายืนนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาเลยบุญเพิ่ม ท่ายืนนี่กินขาดเลยนะครับ หันหน้ามาแล้วหันหน้ามาหน่อยเร็วบุญเพิ่ม หันหน้ามาหน่อยเร็ว หันหน้ามาหันหน้ามา โอ้สาวใหญ่ ไปดูนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นลานด้านนอกนะครับผม แต่ละเชือกนี้มีบ้านนะครับผม บริเวณนี้ไม่มีเฉพาะคุณยายเพียวนะครับผม โมเบลกำลังสร้างบ้านนะครับ บ้านที่ล้ม โมแฮก็มีบ้านแล้วนะครับดีวาก็มีแล้วนะครับ ก็ไม่มีแค่คุณยายเพียวนะครับ คุณยายเพียวนี่ยังไม่มีนะครับ